สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาเว้าเรื่องการเคลมประกันภัยรถยนต์นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ หรือว่าผู้ซื้อรถนำผม ผู้เฮ็ดประกันภัยนำผมนะครับ โดยที่มีผมจอห์น วิชญภาส เป็นนายหน้าเฮ็ดประกันให้ แล้วคราวนี้เมื่อมีการเคลมประกันเกิดขึ้นแล้ว ถามว่าเฮาสิเอาไปเคลมนี่ เฮาสิเอาไปเคลมแบบใด เฮาต้องมีเอกสารอิหยังไปแหน่นะครับ ซึ่งล่าสุดมันมีลูกค้าผมเอารถเข้าไปเคลมแล้ว เขามีการไปเรียกเงินนั่นล่ะนะครับ แล้วลูกค้าคนนี้เพิ่นก็สงสัยว่า เอา เมื่อเฮ็ดประกันชั้นหนึ่งเข้าไปแล้ว เป็นหยังคือต้องเสียเงิน ผมสิบอกว่ามันเป็นหยังคือเสียเงิน เฮาดำเนินการขั้นตอนผิดหม่องใดนะครับ มื้อนี้จอห์นวิทย์จะมาเว้าสู่ฟังนะครับ ในเบื้องต้นการเฮ็ดประกันภัยนะครับ การเฮ็ดประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วมีการเอาไปเคลมประกันเกิดขึ้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นการเคลมสดหรือเคลมแห้งนะครับ ในกรณีนี้นะครับ กรณีเพิ่นโทรมาปรึกษาผม เป็นการเคลมแห้ง เคลมแห้งก็คือการเคลมแบบบ่มีคู่กรณี เฮาขับรถไปเฉี่ยวชนเอง ไปเกิดอุบัติเหตุเอง แล้วเฮ็ดให้รถยนต์คันที่เอาประกันน่ะได้รับความเสียหายนะครับ เมื่อได้รับความเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับ เมื่อได้รับความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว เฮาเพิ่นเอารถไปเคลมประกันเลย โดยที่เฮาบ่ได้เอาเอกสารอิหยังไปนะครับ เมื่อเฮาบ่ได้เอาเอกสารอิหยังไปแล้ว อู่นะครับ เขาเจ้าบ่รู้จักเด้บัดนี้ว่าเฮามีประกันบ่ แล้วเฮาก็บ่ได้เว้าหยังกับเขา เฮาก็เอาเข้าไปเลย พอเอาเข้าไปเลยแล้ว เขาก็คิดว่าเฮาเอารถเข้ามาแล้วมาเคลมปกติ เขาบ่ฮู้ว่าเฮามีประกัน แล้วเฮาบ่ได้เอาเอกสารหยังให้เขาเจ้านะครับ ในเบื้องต้นการแจ้งเคลมประกันนะครับ มันสิเป็นประมาณนี้นะครับ การแจ้งเคลมประกัน เคลมแห้ง เคลมแบบบ่มีคู่กรณี ตรงนี้นะครับ เฮาต้องโทรไปเบอร์กลางนะครับ เบอร์กลาง เบอร์กลางคือเบอร์หยัง มันก็สิเป็นอย่างที่ผมเฮ็ดประกันนะครับ อย่างเป็นของบริษัททิพยประกันภัย เฮาก็โทรไป 1736 นะครับ มันก็สิเป็นว่าศูนย์รับแจ้งเหตุ 24 ชั่วโมงนะครับ พอโทรไปเสร็จปุ๊บ เขาก็สิถามว่า รับแจ้งเหตุนั่นล่ะ บัดทีนี้เฮาก็บอกไปว่าแจ้งอุบัติเหตุ เขาสิถามว่ารถเป็นหยัง รถคันที่เอาประกันภัยกรมธรรม์อิหยัง เฮาก็บอกเขาไป ถ้าเลขที่กรมธรรม์ประกันภัยเฮาบ่รู้จัก เฮาก็บอกเลขทะเบียนรถไป พอบอกเลขทะเบียนรถไปเสร็จปุ๊บ เขาก็สิเบิ่งข้อมูลว่า โอเค รถคันนี้เป็นลูกค้าของเขา เขาก็สิถามว่า ผู้ขับขี่เป็นผู้ใดขับขี่ ต้องมีใบขับขี่เด้อนะครับ ต้องมีใบขับขี่ เพราะว่าตรงนี้ข้อมูลเวลาเฮาบอกกับเขาไป เขาก็สิคีย์ข้อมูลไปปั๊บปั๊บปั๊บ ผู้ขับขี่ ผู้ใดเป็นผู้ขับขี่จั่งซี้เนาะครับเนาะ บัดทีนี้เขาก็สิถามว่ารถเป็นอิหยัง กับไปเกิดเหตุมื้อใด เวลาใด อิหยังได้รับความเสียหาย เฮาก็บอกเขาไปนะครับ การเคลมแห้งนี่เป็นการเคลมที่ง่ายมากนะครับ แล้วบัดทีนี้พอเขาฮู้ข้อมูลแล้ว เขาสิถามเฮาว่า เฮาจะแจ้งเคลมเป็นออนไลน์ หรือแจ้งเคลมเป็นให้เจ้าหน้าที่เขาออกไป ถ้าเป็นบ่มีประเด็นอิหยังขึ้นมา ถ้าคำว่าบ่มีประเด็นนี่คือ บ่มีประเด็นนี่คือว่าบ่มีผู้บาดเจ็บนะครับ แล้วบ่มี ประเด็นอีหยังที่ว่ามันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตำรวจนะครับเฮาก็แจ้งเคลมเป็นออนไลน์แจ้งเคลมเป็นออนไลน์คือ เขาสิมีการแลกไลน์กันนะครับเบื้องต้นเขาก็สิขอ ID ไลน์เฮาหรือเบอร์โทร กลับไปเพิ่มไลน์กันเข้าไปเมื่อเพิ่มไลน์กันเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บ เฮาก็ถ่ายใบขับขี่ของผู้ใบขับขี่ตัวนี้นะครับของผู้ขับขี่ ที่ขับไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็ส่งตัวนี้เข้าไปแล้วก็ส่งกรมธรรม์เข้าไปเขาสิมาเบิ่งกันว่ากรมธรรม์นี่มันมีการระบุผู้ขับขี่บ่เงื่อนไขข้อแม้ในการเคลมประกันภัยมันมีหยังแหน่โอเคเขาก็สิเบิ่งหลังจากนั้นเฮาก็ส่งร่องรอยที่ ตรงที่เฮาสิแจ้งประกันนะแจ้งเคลมนะเฮาก็ส่งเขาเข้าไปส่งเข้าไปปุ๊บร่องรอยมีจุดใดแหน่กระจังหน้ากันชนหน้าสเกิร์ตอิหยังก็ว่ากันไปนะครับที่เฮาแจ้งเขาเข้าไปส่งเข้าไปปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็สิออกเลขที่รับแจ้งมาให้ออกเลขที่รับแจ้งปุ๊บมันก็สิมีว่าความเสียหายมีหยังแหน่1 2 3 4 5นะครับ4 5นี่คือความเสียหายชิ้นส่วนรถยนต์น่ะมีหยังแหน่หลังจากนั้นเฮาออกเลขที่รับแจ้งเสร็จปุ๊บเฮาก็เอาเลขที่รับแจ้งพร้อมใบขับขี่หรือว่ากรมธรรม์ประกันภัยไปอู่ในเครือประกันทีนี้เฮาบ่รู้จักว่าอู่ใดในเครือประกันของบริษัทที่เฮา ในที่เฮาเฮ็ดประกันเฮาก็ถามเขาว่าในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ผมอยากจะเอารถไปซ่อมอยู่อู่นั่นอู่นี่บ่ฮู้ว่ามันอยู่ในเครือประกันบ่เขาก็สิแนะนำให้เฮาพอเขาแนะนำให้เฮาแล้วปุ๊บเฮาใกล้หม้องใดสะดวกหม้องใดเฮาก็เอา เลขที่รับแจ้งตัวนี้ซึ่งมันสิส่งมาทาง LINE หรือว่า SMS ส่งมาให้เฮาเฮาก็เอาไปติดต่อที่อู่นะครับอู่นั่นๆนะครับบ่แม่นเฮาไปเลยเด้เฮาไปเลยนี่มันบ่ได้เด้แล้วทีนี้การเรียกค่าเสียหายหรือว่าค่าเสียหายส่วนแรก1เฮาสิเบิ่งในตารางกรมธรรม์2เขาสิแจ้งมาเลยนะครับค่าเสียหายส่วนแรกนะครับเบื้องต้นเขาสิเรียกเก็บอยู่ 1,100 บ่แม่นว่าสิไปเรียกเก็บ 3,000 4,000 5,000 เนี่ยนะครับมันสิเรียกเก็บเป็นมี เงื่อนไขในตารางกรมธรรม์ประกันภัยอยู่นะครับ เพราะนั้นแล้วลูกค้าหรือว่าผู้ใดที่เอารถไปเคลมประกันนะครับเอารถไปเคลมประกันเฮาต้องเฮ็ดประมาณนี้เฮ็ดแบบนี้ต้องมีเอกสารไปนำมีเอกสารมีใบขับขี่เอารถเข้าไปที่อู่นั่น เมื่อเฮาเอาเอกสารไปเขาก็สิเฮ็ดเรื่องให้เฮาเฮ็ดเรื่องให้เฮาแล้วปุ๊บเขาก็สิส่งเรื่องเข้าไปบริษัทประกันภัยให้บริษัทประกันภัยให้ฝ่ายไอ้สินไหมน่ะเขา อนุมัตินะครับแล้วก็ ซ่อมรถให้เฮานะครับ มันสิเป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องของการเคลมประกันนะครับการเคลมประกันเคลมบ่มีคู่กรณี นะครับสำคัญคือเฮาต้องเฮ็ดเรื่องเฮ็ดเอกสารให้มันเรียบร้อยก่อนดำเนินการกับบริษัทประกันให้เฮาได้เอกสารใบเคลมมาซะก่อนแล้วเมื่อเฮาได้ใบเคลมมาแล้วเฮาจังเอารถเฮา เอาใบขับขี่เอาใบเคลม ไปที่อู่ที่เฮาต้องการที่เอาไปซ่อมบำรุง นะครับผมมันสิเป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องของการเคลมประกัน นะครับเพราะนั้นแล้วผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เคยมี ประสบการณ์ในเรื่องการเคลมประกันภัยนะครับมันจะมีขั้นตอนประมาณนี้หรือว่าผู้ใด ซื้อประกันภัยนำผมโดยที่มีผมจอห์นวิทย์เป็นนายหน้าประกันให้ก็โทรมาปรึกษาผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมสิให้คำแนะนำให้นะครับผม นะครับนะมื้อนี้สิเว้าเป็นภาษาอีสานนะครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่นอยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นก็ว่า มันสิเป็นง่ายๆนะครับว่าเฮา เกิดเหตุรถเฮามีประกันแล้ว เฮาเอาไปอู่เลย แล้วอู่มันบ่รู้เรื่องนำเฮาเด้ครับ เฮาต้องเฮ็ดดำเนินการกับบริษัทประกันเฮาซะก่อน แล้วเฮาได้เอกสารมา หรือว่าได้เอกสารที่เป็นไอ้ส่งมาในไลน์หรือเมสเซนเจอร์นะ เฮาได้เลขที่รับแจ้งที่เป็นบริษัทประกันภัยที่เฮาเฮ็ดแล้วนะ จั่งเอาไปให้เขา เดี๋ยวเขาสิจัดการให้นะครับเนาะ อ่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ที่เว้าเป็นภาษาอีสานเนี่ยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ